ตอนนี้เจมก็อยู่ที่โรงเรียนศึกษานารีครับ มาสอบ GAT PAT รอบสุดท้ายรอบที่ 2 เมื่อเช้าก็มาถึงที่เนี่ย7:30ครับ ความรู้สึกรอบ 2 ที่จะสอบก็ ตื่นเต้นเหมือนเดิม แล้วก็ ตื่นเต้นกว่าอาจจะกดดันนิดหน่อย กลัวก็กลัวเหมือนเดิมครั้งที่แล้ว แต่ว่าไม่หนักเท่าครั้งที่แล้ว เหมือนเรามีประสบการณ์มาแล้วครับ ไม่ติดหรอกตรงใหญ่หรอ
ตรงอ่ะ ยื่นไปแค่3แต่ก็
ยื่นแค่ 3
<laughs> ยื่น3อ่ะ
ยื่นไปแค่1เอง
แล้วก็ได้ มหิดลได้เป็นศิลปศาสตร์ภาคไทยเกษตรได้เป็นรัฐศาสตร์มสวได้เป็นนวัตกรรม สื่อสารสังคม
กูได้มสวกูก็รออยู่ ถึงป้า18 19สอบเสร็จโอ้สอบเสร็จก็ ไม่ได้พักเลย
สัมภาษณ์นี่สัมภาษณ์วันที่18สัมภาษณ์ที่อโศก
เจมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
สอบ GAT PAT รอบสองเป็นยังไง
ก็โอเคครับ
โอเคคือ
โอเคเดี๋ยวนั่งสมาธิก่อนสอบด้วย
เตรียมตัวมายังไงบ้างเนี่ย
ก็ทำข้อสอบเก่าเฉยๆในการ
แบงค์ครับ
ครับผม
เตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวเหรอ ก็ทำในหนังสือครับผม ก็ฝึกเอาครับมันก็ยังอยู่ในขั้นโอเคอยู่ แต่ก็มีผิดพลาดบ้างครับผม
ครั้งนี้จะเอาเท่าไหร่เนี่ย
รอบที่แล้วได้240ใช่ไหม อยากจะได้สัก250 แต่คงจะยากหน่อยครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าทำได้หรือเปล่า
แล้วเจมส์ครับเอาเท่าไหร่ดีครับวันนี้
ครับ ไม่คาดหวังเอาเท่าไหร่ก็ได้
จริงเหรอ
ก็อยากได้เพิ่มครับแต่เท่าไหร่ก็ได้แหละ
วันนี้สอบอะไรบ้างอะครับ
วันนี้สอบ GAT ไทยกับ GAT Eng นะของเจมส์ แบงค์ PAT หนึ่งด้วยมั้ง
สอบ GAT กับ PAT หนึ่งครับ อยู่ทั้งวัน
สอบรอบนี้เป็นไงเจมส์เครียดไหม
ถ้าเอาตรงๆก็เครียด ไม่รู้ว่าก็เครียดทุกสนาม
เหรอ
เฮ้ยมันยากขึ้นเนี่ย
มั้งไม่รู้
รุ่นพี่เขาชอบบอกว่า GAT รอบสองมันยากขึ้นใช่ไหม ไม่รู้อยากทำอะตอนนี้ไม่มี feel กดดันอะ
ก็ไม่มีความกดดันเลยครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ หวังอะไรมากเท่าครั้งแรกครับผมก็รู้สึกสบายๆไม่เหมือนกับครั้งแรกที่กดดันมากๆครับผม เหมือนรอบแรก คือไม่ได้อะไรนะแต่คือรอบแรกเราได้เต็มไปแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบเหมือน เราก็ได้เยอะอะในความคิดเราอะเราก็ได้เยอะตามที่เราตั้งไว้อะ มันก็เรียกว่าพอใจแล้วไง แล้วคือตอนนี้มันคือว่าเสริมว่าเราจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราไปทำเพิ่มมา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากเท่าไหร่เท่าที่ควรเท่าไหร่ ก็ทำแค่ของเก่าๆเอาของเก่าๆมาอ่านก็ มันก็เลยไม่กดดันก็เลยไม่หวังอะไรเลย
เมื่อไหร่สองคนนั้นจะมาวะ
จะขึ้นห้องสอบแล้วเนี่ย
ตอนเช้าสอบอะไรกี่โมงไงบ้างครับเจมส์
ตอนเช้า สอบ8:30
เลอ
โทรหากันสองคนน่ะ แล้วโทรหากันสองคนอีกแล้วอ่ะ
ทำไมลงมา
ยังไงครับแบงค์ มีนมาแล้วเหรอครับ
มาแล้ว
ไม่มีบัตรประชาชน
ก็บัตรเรียน
ใช้ได้
แต่มันต้องไม่หมดอายุนะ
เกิดอะไรขึ้นครับมิน
ยัง
เกิดอะไรขึ้นนะมินตอนนี้
ไม่มีบัตรประชาชน
พี่หนูว่ากำลังมาเลย
ฮะ รู้ได้ไงอะ
ทำยังไงเนี่ย
เด็กสอนอเลย
เมื่อเช้ามันจริงๆมันมาถึงตอนแรกนึกขึ้นได้ตอนแบบก่อนลงจากรถอะไรเงี้ยว่าแบบ เปิดกระเป๋าตังค์มาเอ้ยไม่มีบัตรประชาชนปกติมันจะใส่บัตรประชาชนไว้ในกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่มีเพราะว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแบบให้แบบป๊าฝากป๊าไปสแกนที่ออฟฟิศเพราะว่าสมัครรับตรงจุฬาอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วลืมยังไม่ได้เอาคืนมาแล้วมันไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยแบบตอนแรกแบบโอ๊ยทำไงดีหาก็หาไม่เจอแต่ว่ามีบัตรนักเรียนอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยลองหาดูว่าใช้บัตรนักเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยก็วุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามาก็ช้าแล้วอะไรเงี้ยมันก็ตกใจอยู่นะไม่ใช่แบบไม่ใช่ชิลขนาดที่แบบไม่ตกใจแต่ว่าก็ไม่ได้แบบลนขนาดนั้นแล้วก็แบบแต่ก็ เครียดอยู่ว่าแบบทำไงดีอุตส่าห์มาแล้วอะไรเงี้ย
ในเว็บ Dek-D เขียนว่าใช้บัตรนักเรียนได้ แต่ว่า
ก็ไม่หมดอายุไง
ไม่หมดยังไม่หมด
ไม่ใช้ได้
ถึงก็วันนี้เพิ่งมาถึงค่ะนั่งวินมา
ผมสวย
อ๋อ สกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วย เทรสเม ได้ดูว่า
ก็นิดนึงไงมาสายเปิดตัวแบบอลังการ
เปิดตัวด้วยอะไร
เทรสเม <laughs> นิดหนึ่งนะคะดู The Face เป็นแฟนคลับ
ปัดผมพีให้มันเข้าตา
สกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วย เทรสเม เขาบอกทำอะไรให้เขาดูอะ
มินบอกอะไรวะ
มินบอกอะไรอะ
หากองอำนวยการไม่เจออะ
ทำไมอะทำไมต้องไม่หา
ไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาใช่บัตรนักเรียนได้ปะ
ได้ได้ได้ใช่มีรูปแล้วปะ
ให้ผู้เข้าสอบเข้าห้องสอบได้
ได้ใช้ได้แหละ
ให้ผู้เข้าสอบเข้าห้องสอบได้ ให้กรรมการคุมสอบตรวจสอบหลักฐานบัตรแสดงตนของผู้เข้าสอบทุกคนก่อนเข้าห้องสอบ ผู้สอบไม่มีบัตรแสดงตน
เอาไม่ขึ้นได้ยังน่ะ
ได้แล้วนะ
ไปแล้วพี่ มาสอบกี่โมง8:30อีก10 นาทีสอบน่าจะเข้าไปเตรียมพร้อมก่อนตอนนี้เราจะไปกันเลยครับผม
สู้นะครับกิน นะครับ
ได้แค่ไหนเท่านั้น
เจมส์ครับ
สู้ กินอ่ะ ไปแล้วหาไปแล้ว
ครั้งนี้กินจะรู้สึกชิลกว่าเดิม แต่ว่าก็มีแบบ กดดันตัวเองนิดนึงตรงที่เราอยากได้ GAT เชื่อมโยงเต็ม เพราะว่าครั้งที่แล้วได้ไม่เต็มพลาดไปพลาดที่ตรงที่มันไม่น่าพลาดแล้วคะแนนหายไปเยอะเลย ก็เลยอยากครั้งนี้อยากจะได้ GAT เชื่อมโยงเต็ม แต่ว่าจริงๆก็ถ้าไม่เต็มหรือว่าได้คะแนนน้อยกว่ารอบที่แล้วก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ ก็ถือว่าแบบมาลองเช็คความรู้ตัวเองอีกทีว่าห่างหายไปนานแล้วความรู้ยังเหลืออยู่ไหม
คาดหวังเหรอ ก็ GAT ขอเต็มเหมือนเดิม แล้วก็ GAT อังกฤษก็อยากได้มากขึ้น ขอให้มากขึ้นสัก5คะแนน10คะแนนก็พอใจครับผม
ให้ผู้เข้าสอบลงมือทำแบบทดสอบได้ ผู้เข้าสอบจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลา
คาดหวังรอบสองของเจมส์จะขอให้200ขึ้นก็โอเคแล้ว ไม่อยากหวังมากแล้ว
ก่อนเข้าห้องสอบคาดหวังไว้ไหม
ก่อนเข้าห้องสอบก็หวังว่าขอทำให้ GAT ไทยให้ได้ดีกว่าเดิม แล้วก็อังกฤษให้ได้คงเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมก็โอเค
ขณะนี้เหลือเวลาอีก 5 นาที จะหมดเวลาทำแบบทดสอบ ขอให้ผู้เข้าสอบตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบและเตรียมตัวเข้าทำสอบ
เป็นไงบ้างกิน
ก็คิดว่า GAT น่า GAT เชื่อมง่ายกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าไม่น่าจะมีประเด็นที่แบบ AD หรืออะไรเงี้ยแต่ว่า GAT Eng ก็คิดว่าน่าจะพอกับครั้งที่แล้วค่ะ ก็ต้องมาดู
แล้วอีก3คนเขาไปไหนกัน
อีก3คนสอบกันคนละตึกหมดเลยก็เลยไม่รู้ว่าแบบมายังไงอะไรยังไงกัน ก็ตอนนี้แบงค์กับบิวเดินมาด้วยกันแล้วก็มาพร้อมกับเพื่อนบิวทำไมต้องมาด้วยกันด้วยอ่ะ
ข้อสอบปีนี้สำหรับรอบที่2กินว่า GAT เชื่อมโยงไม่ซับซ้อนเท่าของรอบแรกเพราะว่ารอบแรกมันจะมีประเด็นที่เถียงกันเรื่อง A กับ D แต่ครั้งนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
เป็นไงบ้าง GAT เชื่อมโยงได้เท่าไหร่กัน ได้19กับ20เป็นไง
ได้19 25
25เลยเหรอ
เอาเลย
โอ้โห
20 20 9 20
เพราะว่า reading ยากแล้วก็ grammar ก็ยาก ยากอยู่เราว่ามันยากที่โปรแกรม ไม่ นั่งไม่เจมไม่มีที่นั่งให้เจมเยอะมาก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 
ยังไงรอบนี้ อ๋อเชื่อมเป็นไงบ้าง
เชื่อมก็โอเค
ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
19 20
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยได้19 20
โอ้ยนี่ว่าจะไม่เหมือนใครแล้วออกจากห้องมาเป็นคนพูด20 20มั่นใจมากนี่คือเป่าแล้วนะ
GAT ไทยเนี่ยง่ายขึ้นเพราะว่าไม่มีจุดที่เขาสับสนกันแบบครั้งที่แล้วแต่ว่าอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่ายากขึ้นโดยเฉพาะคำศัพท์เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่แบบเราไม่ค่อยเจอบ่อยๆเท่าไหร่มั่นใจใน GAT ไทยนะคิดว่าเต็มอ่ะคิดว่าน่าจะได้เต็มส่วนอังกฤษเนี่ย อังกฤษ ไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ พอทำได้ นะใช่
reading มันยากรู้สึกแบบว่ามัน
ไม่ทันอ่ะ
แต่ reading นี่เหมือนแบบกฎหมายบ้านเนี่ยมีแบบคำศัพท์
ไม่ค่อยเข้าใจอะไรไม่ค่อยได้
มีอะไรอ่ะแบบตอนแรกงงมากว่า nuclear family คืออะไรอ๋อครอบครัวผสมใช่ป่ะ มันก็ครอบครัวขยายอ่ะ
ครั้งที่แล้วง่ายกว่าเยอะ
คิดว่าครั้งที่แล้วน่าจะง่ายกว่า
เจมทำได้ไหม
ไทย GAT ได้แหละก็เหมือนของเพื่อนๆก็โอเคแล้ว ทุกคนตอบ19 20เหมือนกันหมด ใช่ก็คิดว่าน่าจะถูกแหละเหมือนกันสักขนาดนี้
สบายใจขึ้นไหมโล่งใจ
โล่งใจขึ้นพอทำเสร็จแล้วถ้าอังกฤษไม่เละเทะคิดว่าน่าจะรอบ2น่าจะมากกว่า น่าจะโอเค อย่างน้อยก็200บวกก็โอเค คิดว่าคะแนนรวม GAT น่าจะได้200นิดๆ200บวกนั่นแหละ
หวังไว้แค่นี้เหรอ
หวังไว้แค่นี้ไม่อยากหวังสูง กลัวเจ็บอีก
ถ้าเกิดว่าได้200กว่าตามที่เราตั้งใจไว้ จะโอเคมากเลยใช่ไหม
ถ้า200โอเคก็โอเค แต่เจมก็จะยื่นแหละยื่นก็นั่นแหละยื่นแอดไป
ความมั่นใจถ้าเกิดประเมินตัวเองวันนี้นะเต็มร้อยก็ เอาไป70แล้วกันก็คะแนนที่ได้น่าจะประมาณ150บวกกับ 200 220 up อะมั่นใจ แต่อยากให้เกิน 240 เพราะมันเป็นคะแนนเดิม อยากให้มากขึ้น ก็สำหรับการ admission นะครับของแบงค์เนี่ย ก็เราก็ยื่นรับตรงไปบ้างแล้ว 3-4 ที่เกิดมันติดหรือมันไม่ติดยังไงเนี่ยแบงค์ก็จะรอคะแนน o-net เพื่อดูว่า มันควรจะ add ไหม ถ้าคะแนนดีในเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่ามันมีโอกาสที่จะเสี่ยงแล้วได้ แบงค์ก็จะเลือก admission ครับผม
แล้วช่วงนี้เรารอผลหรือทำอะไรไปบ้างแล้วบ้าง
ช่วงนี้ยื่นรับตรงไปแล้วค่ะ ก็เหลือรอผลรับตรงอย่างเดียวค่ะ ก็ประมาณแบบปลายเดือน ช่วงวันที่ 28 แล้วมั้งนะคะ ก็รอผลออก จริงๆที่รอผลอยู่มีแค่จุฬาที่เดียวค่ะ ไม่
แล้ว คิดว่ายังไงบ้าง
คิดว่ายังไงคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่พลาดอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จริงๆหวังรับตรงมาตลอดไม่ได้แบบไม่กล้าหวังกับแอดเพราะว่าแอดมันใช้ PAT 2แล้วแบบมัน กะไม่ได้สอบรอบนี้ด้วยแล้วก็ คะแนนรอบที่แล้วก็ไม่ได้แบบดีมากอะไรเงี้ยค่ะมินมุ่งรับตรงตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะไม่ได้แบบคิดว่าจะแบบรอแอดเพราะว่าถ้าคิดว่ารอแอดก็คงแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
สำหรับตอนนี้นะคะกรีนก็ยื่นนิเทศจุฬารับรอบรับตรงไปแล้วค่ะก็เหลือรอประกาศคะแนนแล้วก็ถ้าได้ก็รอสัมภาษณ์แต่ว่าส่วนตัวกรีนเองไม่ได้ไปยื่นที่มหาลัยไหนเลยค่ะเพราะคิดว่าเราอยากได้ที่นี่อยู่แล้วก็เลือกที่เดียวมีจุดยืนที่มั่นคงในตัวเองค่ะก็คาดหวังที่เดียวแหละก็นิเทศจุฬาเนาะก็เป็นไปได้ก็อยากได้มากๆคือคิดไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ได้ที่นี่แล้วจะไปที่ไหนต่อหรือว่าจะวางแผนอะไรต่อยังไงดีคิดว่าสำหรับรอบรับตรงครั้งนี้ก็น่าจะสัก 70% ละกันเพราะคิดว่าคะแนนแล้วก็พอจะ safe อยู่ก็ต้องดูด้วยว่าเราจะมีปัญหาเราสัมภาษณ์อะไรไหมค่ะสำหรับ คะแนนที่กำลังจะประกาศในอีกไม่นานนี้ประมาณ20 มีนาคมก็คือคะแนน o-net นั่นเองก็เราเพิ่งจะสอบกันไปไม่นานนี่เองก็ o-net ต้องสอบ5วิชาใช่ไหมก็ ถามว่าคาดหวังไหมก็มีคาดหวังบ้างอย่างวิชาอังกฤษหรือภาษาไทยอย่างงี้ก็คาดหวังว่าน่าจะพอทำได้แต่ว่าอย่างวิชาวิทย์หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่ามันก็มีส่วนที่เด็กสายศิลป์อาจจะสู้เด็กสายวิทย์ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องรอดูคะแนนกันต่อไปค่ะอยากให้ทุกคนแบบช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยไม่ใช่แค่แบบเป็นกำลังใจให้กรีนแต่ว่าเป็นกำลังใจให้คนอื่น3กัปตันแล้วก็เด็ก60ทุกคนเหมือนกันเพราะเชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจเหมือนกันค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ถ่ายให้ความรู้สึกเพื่อนเดี๋ยวผมจะเป็นตากล้องให้วันหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสล็อตนะครับรู้สึกยังไงกับการสอบครั้งนี้ครับ
ชิวๆค่ะเรื่อยๆแต่เกือบไม่ได้สอบแล้ว
อ๋อสรุปว่าใช้บัตรนักเรียนเข้าห้องสอบได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเข้าได้
โอเคครับผมสาวจีนของเราครับมีความมั่นใจแค่ไหนครับกับการสอบครั้งนี้
สำหรับความมั่นใจค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเยอะพอกับความมั่น <laughs> ไม่ใช่
โอ้ครั้งนี้ไม่เศร้าอะไรใช่ไหมครับผม อ๋อโอเคนะยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มให้กล้อง
ถ่ายแบงค์บ้างไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ถ่ายเลยอะไป
ทำไมขับไล่สุภาพสตรีอย่างนี้ล่ะ
ที่เราต้องซูมซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกแล้วก็ซูมเข้าไปอีก
สัตว์โลกอย่า